ตามหลักจริงๆเราควรจะถอดตั้งแต่ข้างล่างเลย
เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสี่กันนะคะทุกคน
เราขึ้นมาแค่นี้
จะขึ้นไปที่ถ้ำใช่ไหม
ไม่มีเลยสักองค์เลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ถ้ำขึ้นทางนี้
ถอดรองเท้าตรงนี้
นี่ทางขึ้นถ้ำเขาวง
ไอวี่เขาให้ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ เนี่ย
ไม่ อันนั้นที่ถอดรองเท้าสำหรับคนที่จะขึ้นไปอุโบสถตรงไทยเนี่ย
อ๋อ
แต่เมื่อกี้เราขึ้นมาแล้ว
อันนี้ขึ้นไปบนถ้ำ
นี่เราจะไปถ้ำ ไปดูในถ้ำมีอะไร
ไม่ต้องทักทายหรอก ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นคนที่เข้าไปบูชา
เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ ไปดูที่ในถ้ำเขาวงนะคะทุกคน เพื่อนๆก็อยู่ข้างหลังนะคะกำลังเดินตามมา เขาห้ามอะไรมั่งเนี่ย ห้ามนำก้อนหินกิ่งไม้ พิงตามผนังถ้ำและอื่นๆ เนื่องจากรกสกปรกนะคะ โอเคเราก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วนะคะ เราก็ เดินไปชมถ้ำกันนะคะ ดูเพื่อนๆข้างหลังนะคะ ก็ตามมาแล้วนะคะ
อ้าวรออะไรลุยเลย
ไหวบ่ไหวไหม ไหวไหมคุณแม่คุณพ่ออาป๊าอากง
อากงอาม่า
<laughs> อากงอาม่าไหวไหมคะตรุษจีนนี่พาอากงอาม่ามา อาเจ้อาเจ้น่าจะไม่ไหวอยู่ข้างหลังสุด
อ่าถ่ายเบื้องหลัง ถ่ายเบื้องหลัง
อากง อากงอากงบอกภาระ
อากงบอกว่าจะเป็นอ้วจะเป็นภาระให้ลือ เฮ้ย ไงต่อวะเนี่ย อือ
อ้าว
อู อีกไกลเลยอะ ปะไหวเปล่า ขึ้นขึ้น
ไหวไหมอากง ถ้าอากงไม่ไหวอากงก็นั่งรอข้างล่าง
อย่าร้อง
เออ ไหวเปล่า
อึบไว้
ตอนลงไม่ยาก
เอ๊ะ
เขาบอกว่ามีข้อคิดเตือนใจนะคะลูกคนใดกระทำกรรมแก่แม่ สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นราศี ลูกด่าแม่ตีแม่ลูกกาลีลูกไม่ดีทำ แม่ช้ำน้ำตาริน แต่ตอนนี้นะคะ ลูกก็หอบแล้วค่ะลูก <laughs> อุ้ยระวังนะหินก้อนนี้นะ
ไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วย
ทีมงาน ทีมงานในวี่เป็นไงฮะทีมงาน
ไหวสู้ๆยังไหว
สู้ๆนะ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้นะคะ เออ ฮะลือหันมากเลยนะยิ่งกว่าที่ไอวี่ไป วัดหลวงพี่แจ๊ส สี่จี อีกนะ อันนั้นเดินสบาย
ตายก้นเองนี่แล้ว
ต้องรีบหนีกันนะคะข้างล่างก็จะแซงขึ้นมานะคะ อุ้ยเขามีเถาวัลย์นะคะทุกคน แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
เออนะ ไปตามที่มันมีให้เผาไปนั่นแหละ อากงไม่ไหวแล้วอากง อากง
เฮียรอได้เฮียนั่งตรงนั้นแหละ
อากงซีเรียอากงซีเรีย
ถ้าขึ้นไปถึงแล้วจะโบฮิว
จุกลูจุกลู
เดี๋ยวขึ้นไปดูเพราะเราก็ไม่เคยมาเราอยากรู้เราก็ต้อง ลองใช่
กงไม่ไหวกงอยู่ตรงนั้นแหละกง
โอ้โห
ดีนะกดเป็นหน่วง
อึ๊บ ค่อยๆมานะคะทุกคน ข้างหลังนะคะค่อยๆมากันนะ
น่านั่งจังไอ้ห่วงอันนี้นี่
นั่งพักได้นะคะเย็นๆ
หายใจไม่อิ่มอยู่ โอ้ ที่มาปึ๊กอุ้ย รอยเท้า
ทุกคนดู นี่นะคะ ทีมงานทีมงาน ไหวไหมฮะ ไหวไหมฮะ
ทวดไม่ไหวแล้ว
โคตรไม่ไหวแล้ว
อาม่าไหวอยู่แต่อากงรู้ท่าจะชี้เลี้ยว
อากงซีเรียว
สูดหายใจเข้าลึก
อากงไม่ไหวนั่งรอตรงนี้นะอากง
จ้า
อากงท่าจะซี่เลี้ยว โหดสุด
หรือว่าเราเลยถ้ำมาแล้ว
ไม่เลยหรอกไอ้ที่มีทางให้เราขึ้นไปก็ไปเถอะ
ทางขึ้น
ไม่ใช่ว่าทางเขาให้เดินป่านะเว้ยเอาสวยแล้ว ไม่ใช่ว่าทะลุอีกทีทะลุอีกทีอ้อมเขาอีกฝั่งนะ สวยแห่งงานงอกจริงงอกเลย
งานงอก งานงอก เพื่อนๆดูนะคะ ทางนะคะ นี่ให้ดูพื้นเลย ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ไปไม่หนาวหนาว
ทริปนี้
เขาจะไปแช่น้ำร้อน
อุ้ยยิ่งเข้ายิ่งลึกยิ่งเย็นนะ
เขาจะไปลงอ่าง ระวังเด้อหินบาดด้วยนี่ เอียงนี่ไหม เป็นตาสะดุดขนาด
ไม่เห็นทางที่จะไปเลยอะ เรามาหลง <laughs> ป่าแล้วมั้ง เรามาหลงแล้วแล้ว
เอาดีๆ
ทุกคนดู ดูชุดคุณนายนะคะ
คุณนายจะปีนเขา
คุณแม่นะคะ คุณแม่ใส่ชุดขึ้นเขามานะคะ
ดูหน้า
คุณแม่ว่าจะไปเดินห้าง โดนลูกหลอกนะคะ
ไหนขอดูชุดหน่อย ชุดขึ้นเขา
คุณแม่ว่าจะไปเดินห้างนะคะแต่โดนลูกหลอกค่ะ ลูกหลอกพาแม่มาปล่อยป่านะคะ
กระเป๋าจระเข้
ลูกกับแม่มาโผล่ค่ะ
รองเท้าของเธอไม่เอาแล้ว
เฮียอยู่ตรงนี้แล้วมาให้มาก่อน
และและดูดูพี่สาวดิฉันนะคะ ใส่กระโปรงค่ะขึ้นเขา อากง อากง
ไหวไหมคะไหวไหมคะ
อากงไหวไหม อาอากงโบกมือให้ท่านผู้ชมหน่อยกง เป็นไงมั่งสัมภาษณ์หน่อย เหนื่อยเหนื่อย
ประมาณแย่ๆของเกือบเป็นลม
อันนี้คือ
เดี๋ยวอ่อน
อันนี้คือถึงจุดหมายปลายทางแล้วใช่ไหม
จุดหมายปลายทางของชีวิต
เออยังไม่ถึงถ้ำก็ถ้ำนี้แหละเปล่า
มีเขามีทางเดินริ้วๆอยู่เนี่ย ก็เขาบอกว่าจุดหมายปลายทางแล้วอ่ะ เขาแค่บอกว่ามาชมถ้ำเขาบอกเนี่ยจุดหมายปลายทางแล้ว
เฮียรอตรงนี้
เดี๋ยวเราตรงนี้
ให้ให้รอตรงจุดหมายปลายทาง
ใครจะไปกล้ารอเองก็ รอแล้วเฮียบอก เฮีย รอรอรออยู่ตรงปากทางทางเสียบ
เฮ้ยมาต้องไปก่อนดิ มาแก่กว่า
อาม่าก็ไปก่อน อันนี้คือถ้ำนะคะทุกคน ถ้ำมาแล้วก็เจอองค์พระ
จุดไหว้
จุดไหว้พระ
แล้วเราจะขึ้นไป กราบพระพุทธรูปข้างบนนั่นนะคะเพื่อนๆ
ถึงแล้วนะคะทุกคน สถานธรรมถ้ำเขาวงนะคะ เดี๋ยววิจะให้ดูรอบๆตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นถ้ำนะคะ มีพระพุทธรูปอยู่นะคะ ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ
เห็นจุดหมายที่เราเดินมาแล้วนะคะ ขึ้นไปกราบพระ ไปขึ้นไปถ้ำ
อันนี้เรามาดูผึ้งผากันนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างบนนี้นะคะ ผึ้งผาค่ะ แหม สวยงามจริงๆเลยนะคะ มีเยอะเลยอ่ะเฮียดูดิ
ล้างหมดแล้ว
พี่ส้มอย่าไปยืนหมิ่น
ตอนขึ้นมานะคะ ก็มาพบกับ ต้นคุณแม่ตะเคียนด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็มาไหว้ขอพรกันได้นะคะ สาธุค่ะ
บอบบางขนาดนั้น
ถูกต้อง
เฮียบอกว่า
ยังไงก็เป็นหมูสามชั้น
นี่นี่จะเป็น ทริปลดน้ำหนัก <laughs> เพิ่มน้ำหนัก
นี่นะทิปลดน้ำหนัก บริหารกล้ามขานะคะ
พี่สาวค่อยสองคน ก็เดินอยู่ข้างหน้านะคะ
ดูดูอากง
ดูอากงกับอาม่าไปทางนู้นแล้วค่ะ
แรงดีแรงดีทางลาด
ทางลาดแรงดี วิ่งแซงไปเลย
อยู่สองคนนะ จะรับปุ๋ย
เดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็หลับกันหมดเลยยกเว้นคนขับ
รับไม่ได้สิ ผัดกันถ้าคนไหนเหนื่อยก็ผัดกันไป ไอ้ที่ต้องไปเปลี่ยนหลอดไฟท้ายด้วย
โอเค
อ้าว ไข่ปลานี่นะ
เข้าป่าเข้าป่า
ไข่ปลา
นึกถึงผองเพื่อน
ขวดนี้ก็ได้นะ
นึกถึงผองเพื่อนยูทูบเบอร์ของดิฉัน ดูนะคะชีวิตยูทูบเบอร์นะคะ ดูนะคะรองเท้าไม่ใส่นะคะ เดินมาเลยนะคะ คุณนางฟ้าขี้เล่นนะ บอกว่าให้เดินตรงไปอีกนิดจ้า
ช่อง
ขึ้นมาได้สักพักนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ
ขาลงก็สบาย
แม่ชีนะคะ ท่านก็มาปลูกต้นไม้ไว้นะคะ มีอ้อย มีกล้วยนะคะ มีดอกไม้ข้างทางนะคะ ท่านบอกว่าให้พวกเรานะคะ เดินตาม ท่อประปาไปนะคะ แล้วก็จะไปเจอถ้ำนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ เจอกล้วยนะคะ เนี่ยมีหัวปีด้วย ปีกล้วย
ได้ค่ะโอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวต้องขับรถไกลนะ เราจะถึงปลายทางเราก็ชมทิวทัศน์ระหว่างทางไปด้วย
ใช่อุ้ยดอกสีเหลืองนั่นนะสวย
มีผีเสื้อนั่นไง
นี่ดอกนี้ก็สวยสีม่วงนี่จำชื่อไม่ได้ชื่อต้นอะไรนะ
ผีเสื้อบินบินน่ะ
อืม รังจืดไหมเสารังจืดหรือเปล่า
เอ้ยแต่ใช่ใช่เนาะใบเหมือนละรังสี
เหมือนคล้ายเลยเนาะ
นี่นี่ แล้วดูใบไม้ผลิ
อย่าเล็ด
ดูใบไม้ร่วงค่ะ
อย่าให้ได้เล็ดลอด
เออ ใบไม้ร่วง อันนี้ก็ ทางไปห้องสุขานะคะ ตรงนู้นน่าจะเป็นห้องสุขานะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ด้านนู้นนะคะ ห้องสุขา อันนี้นะคะ เฮียก็ อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดินตามไป แล้วถ้ำล่ะ
มามามายืนตรงนี้เห็นรูเลย
อ๋อ นั่นไงถ้ำ
ต้องลอดเข้าไปนะ
หืม
ลอดถ้ำลอดถ้ำ
มีน้ำให้ดื่มด้วย
น้ำไหมครับ น้ำครับน้ำ
เดี๋ยวเราจะต้องเดินนะคะ เพื่อนๆ เดินตามทางตรงนี้นะคะ ไปถ้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ คุณนานาไหวไหมคะ คุณไหวไหมคะ
สบายค่ะ
สบายมาก สบม ไป
แต่อากงกับอาม่า
อากงกับอาม่าไปอยู่ข้าง
ถามอากงกับอาม่าหน่อย
อากงกับอาม่าก็ต้องลงแล้ว
อากงกับอาม่าจะเป็นลมแล้ว มีคนแซวว่าแต่ละนางใส่ชุดกันแบบว่าคงไม่ได้เตรียมตัวมา เราก็ไม่รู้ว่าเขามีที่ให้ขึ้นเขาทุกคน เราก็จะมาแค่ไหว้พระ แต่พอดีว่า เห็นมีถ้ำเขาวงด้วยแล้ว มีทางมาแล้วก็มาเลาะมาตามทางเลยค่ะทุกคน เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจมากนะคะ แบบ จะต้องมาแล้ว ไหนๆขึ้นมาแล้วนะคะ ต้องมาให้ถึงนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆไม่มาไม่เป็นไรนะคะ ไอวี่กับเพื่อนๆนะคะ ก็ จะพามาให้ถึงนะทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แต่คลิปยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวดูให้ถึงถ้ำก่อนนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นถ้ำนะคะ มีผีเสื้อนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวไอวี่กลับกล้องให้ดูนะจ๊ะ
เอาอะไรสิ
น่าจะมีค้างคาว
พี่ขออยู่ข้างนอกรอดู นะคะนะคะนะคะ
นะคะนะคะ เฮียบอกว่าน่าจะมีค้างคาว ค้างคาวหรือว่ารังนกนางแอ่นเนี่ย
อืม
อันนี้คือถ้ำ เย็นเนอะในถ้ำนี้อากาศเย็นๆ
ใช่เย็นมาก เย็นตั้งแต่ปากถ้ำเลย อะไรนะ ล้อเล่น ล้อเล่นว่า พี่เป็นคนไม่ชอบเข้าไปในรูรูโอ้โหพี่ถึงยืนรออยู่ที่ปากถ้ำไง ไม่ชอบเข้าในรู เสียซ้ายเสียขวา
มาไหว้พระซะหน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ทีมงานเรานะคะ แต่ละคนนะคะ ขึ้นมามีความรู้สึกยังไงนะคะ ทุกคน มีความรู้สึกไงคะคุณ
<laughs> นานาเหรอคะรู้สึกว่า มันเป็นความท้าทายเหมือนกันนะเราก็อยากรู้นะว่าบนถ้ำมีอะไร แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ที่ปลายทางนะปลายทางก็ได้มาไหว้พระนะคะแต่ระหว่างทางที่เราเดินมาเนี่ยก็จะมี เอ่อธรรมชาติดอกไม้เล็กๆน้อยๆที่เราปกติแล้วอยู่ในเมืองเราจะไม่ได้เห็นเนาะ
อืม ในเมืองจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะ ก็จะมีผีเสื้อมีอะไรธรรมชาติแบบโอเคเลยอะแต่ว่าตอนแรกอะเราก็มีความรู้สึกว่าเราจะ ไม่มาถึงตรงนี้แล้วเนาะแต่ว่ายังไงก็มาแล้วเนาะก็ต้องมาให้ถึงปลายทางนะคะ ทุกคนมีความฝันอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จนะคะ จริงๆแล้วไอวี่จะบอกว่าวัดนี้นะคะ วัดถ้ำเขาวงนี้นะคะไอวี่เคยคิดที่อยากจะมาเมื่อประมาณ สามปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ทีนี้ไอวี่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเนาะพอมาครั้งนี้ไอวี่ได้มาอุทัยนะคะ ก็เลย มีโอกาสนะคะ อยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทที่เราพักเลยนะคะ ก็
ไอวี่ขายทิปค่ะ
ได้มาที่นี่เลยนะคะ ทุกคนแบบ มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจิตถึงเนาะจิตถึงพึ่งได้อะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> หาอีกแล้วนะคะ ทุกคน
อยากมาต้องได้มา
อยากมาต้องได้มานะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เฮียหนับก่อนนะคะอาเฮียเป็นไงบ้างคะเฮีย
เฮียเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับ
มองกล้องนี้ก่อน
<laughs> ถ้าถ้าไม่ถึงอย่ามาครับ
เป็นยังไง
จิตไม่ถึงครับ
จิตไม่ดี
เกือบไม่ถึงครับ
ไม่อยากมีคืนนะเนี่ย
แต่มาได้
หมดแรงหมดแรง
อันนี้เดี๋ยวต้องลงอีกนะ
ใช่
เดี๋ยวต้อง
นึกถึงตอนลงแค่นั้นพอครับ
ยืนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเขาถ่ายทั้ง
ขึ้นมาแล้วมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ขึ้นได้เลย
ธรรมชาติสวย
เดินดีๆเดี๋ยวล้มเฮีย
ตอนแรกเหนื่อยท้องนะแต่เดินมาเดินมาแล้วมันรู้สึกไม่เหนื่อย มันธรรมชาติพามา
อ่า
มาจนถึงที่ก็
อ๋อ
รู้สึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อิ่ม
เหมือนยุงมันจะมีสัญชาตญาณว่าใครกลัว
ไม่ใช่มันเป็นแมงวี
ไม่ไม่นี่ยุง
มีมี ยุงมีสัญชาตญาณว่าได้กลิ่นเนื้อมนุษย์
มนุษย์คนนี้แพ้ยุงค่ะ ยุงมันก็จะตอม
คนนี้ต้องเนื้อหวานแน่ๆ
เจ้นะคะ คนนี้ก็เล่นตลอดทางนะคะ เล่นจนถึงจุดหมายปลายทางนะคะ
เล่น
บอกว่าจะขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยเนี่ยคะ
ฮัลโหล
เหนื่อยไหมอยู่อ่ะ
happy สุดๆเนี่ย
happy สุดๆอะ
ชอบค่ะชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ ชอบบรรยากาศแบบนี้
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
เอาแบบนี้ครับเอาแบบนี้
ว่าขึ้นกับลงมันทางเดียวกันไหม
โทรมาวะ ไม่อยากมีคืนนะเนี่ย ฮัลโหล
ถึงแล้วขาลง
พี่เด่นจังก็ ก็ปีอันนี้แหละ รอบหนึ่งของเรา